เดี๋ยวนี้ดาราเป็นร้อยมาให้เลือกกันจนตาลาย ดูสิหล่อสวยทั้งนั้นอย่าคิดว่ามันง่าย อุ้ยนันณเดชน์นี่นะยกคอกับข้าชิ้นดี ช่วยแบ่งให้พี่บ้างเถอะเห็นน้องมีตั้งเยอะแต่พี่ยังไม่มี
เล่นละครสิจ๊ะคนยากละครมีต้องมากในทุกช่องทีวีบางเรื่องเน้นตีเน้นตบบางเรื่องถ่ายจนครบแต่ตอนจบอะไม่มี ลบปากอะไรอะ สนุกกลบเกลื่อนดีกว่า
เหรอ
ขอดีว่าการจะข้ามไทย เหรอ มีใครก็ว่า รางวัลต่อไปที่เราจะประกาศเนี่ยนะคะเป็นรางวัลซึ่งเป็นของคอละครบ้างละ
ครับ
คอละครลุ้นอยู่ค่ะรางวัลหลักๆที่เราจะประกาศนะคะและเราจะนำเสนอเป็น VTR ก่อนคือรางวัลนักแสดงนำชายและนักแสดงนำหญิงค่ะ
ใช่แล้วนะฮะซึ่งนำชายและนำหญิงยอดเยี่ยมนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาเราดูละครเนี่ยเราก็จะอินนะครับไปกับพระเอกและก็นางเอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเชียร์ให้พระเอกนางเอกของละครที่เราชอบเนี่ยอุ้ยเขาได้รางวัลเนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะปีนี้มีพระเอก5ท่านนะคะแล้วก็นางเอก5ท่านที่เข้าชิงค่ะเดี๋ยวเรามาทยอยดูกันว่าใครเข้าชิงบ้างแล้วก็เข้าชิงจากเรื่องไหนค่ะ
ครับ รวมทั้งเหตุผลนะฮะที่เขาและเธอนะฮะเหมาะสมที่จะเข้าชิงรางวัลนะฮะจากละครเรื่องนั้นๆนะครับเป็นเพราะอะไรนะฮะเรามาเริ่มจากพระเอกนางเอก2คนแรกกันเลยนะครับไปชมกันครับ
ณเดชน์ คูกิมิยะ จากธรณีนี่นี้ใครครอง
ผมจะจำคำสอนของคุณย่าให้ขึ้นใจเลยครับ ผมดีใจมากนะครับ ที่มีคุณย่าเป็นคุณครู ที่คอยทุ่มเททั้งแรงกายและก็แรงใจ สอนให้ผมได้รู้จักคุณค่าของแผ่นดิน
เรื่องแรกที่ณเดชน์มาร่วมงานกับเรา แล้วก็เราก็ร่วมงานกับณเดชน์เขาบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะเขาเป็นพระเอกท็อปฮิตไง แล้วเขาก็หล่อหล่อใช่ไหมแล้วก็เราก็ได้ยินมาว่าเขาก็เล่นละครเก่งอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งพอเล่นด้วยอยู่ด้วยนานๆขึ้นเรายิ่งชื่นชมว่าเด็กคนนี้มีฝีมือมาก คือเป็นคนมีของ
คืออันนี้อาจจะเป็นแบบพรสวรรค์นะคะ <laughs> คือพี่เขาทำอะไรแล้วมันดูดีไปหมดอะค่ะ
มันจะมีอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกอ่ะมันจะเป็นออร่ามันจะเป็นพรสวรรค์หรืออะไรบางอย่างที่ติดตัวเขามานั่นคือเขาสามารถเป็นแล้วก็ทำแล้วก็เล่นได้ทุกอย่าง ที่เรากำหนดไปหรือว่าถึงแม้จะไม่ได้กำหนดเขาก็สามารถ เผยส่วนนั้นอ่ะส่วนที่มันเป็นเสน่ห์ของเขาเนี่ยออกมาให้เราเห็นได้อยู่ตลอดเวลานี่คือสิ่งที่ไม่ได้มี ในนักแสดงทุกๆคน
มันเหนื่อย
ผมก็เหนื่อยนะครับ นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เขาเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วเต็มร้อยค่ะ เขาเต็มที่ค่ะ คือตอนที่เขารู้สึกว่าเขาทำแล้วมันยังไม่ดีใช่ไหมคะ เขาจะแบบอ๋อขอโทษค่ะ คัดค่ะ ผมขออีกทีได้ไหม
ถ้าณเดชน์ได้รางวัลนี้ก็จะดีใจมากแล้วก็จะขอบอกน้องว่าน้องน่าจะภูมิใจเพราะนี่เป็นรางวัลที่ไม่ได้เกิดจากแฟนคลับไม่ได้เกิดจากคนดูแต่เกิดจากคนที่อยู่ร่วมอาชีพเดียวกับเราเขาตัดสินและเห็นว่าเรานั้นมีคุณค่ามีความสามารถเหมาะสำหรับรางวัลนี้
ณเดชน์
ท่านผู้มีเกียรติครับ เจ้าของรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากงานนาฏราชปีที่แล้ว คุณณเดชน์ คูกิมิยะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ต่อไปนี้ครับเป็นรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะครับ หลายคนคงทราบวันนี้แล้วครับว่านางเอกคนไหนได้เข้าชิงกันบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนประกาศรางวัลนะครับ ขอ ให้ทุกคนได้เห็นหน้ากับเหล่านางเอกที่เข้าชิงกันครับผม
พิชยาวัฒนามนตรี จากหยกเลือดมังกร สินใจเปล่งพานิชจากบ่วงรัก ศิรพันธ์วัฒนจินดา จากบ่วง เจนี่เทียนโพสุวรรณจากแรงเงา แอนทองประสมจากกี่เผา
ครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราช รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ รัวไปก่อนนะฮะ คุณสิริพัฒน์ วัฒนจินดาครับผม จากละครเรื่องบ่วงครับผม ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณช่อง 3นะคะ ขอบคุณพี่หน่องค่ะที่ให้โอกาส แล้วก็ ตอนเป็นเด็กค่ะน้องเคยดูทีวี แล้วก็เคยฝันว่าวันหนึ่งอยากเป็น นักแสดงที่ดี วันนี้นุ่นได้รับรางวัลจากคนที่นุ่นเคยชื่นชม ทุกคนที่นี้เป็นทั้งครูเป็นทั้งแรงบันดาลใจทำให้นุ่นมีฝัน ขอบคุณมากๆค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับนางเอกยอดนิยมจากช่องเจ็ดสี คุณอุสามณีไวยทยานนท์
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่นุ่นด้วยนะคะ เมื่อกี้ยังตื้นตันแทนอยู่เลยค่ะ ค่ะมาตอนนี้นะคะเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ รายชื่อผู้ที่เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม มีดังต่อไปนี้ค่ะ
ณเดชน์ คูกิมิยะจากธรณีนี่นี้ใครครอง ณัฐวุฒิสกิจใจจากหงสะบัดลาย นวัฒน์กุลรัตนรักษ์จากดอกโศก อธิชาติชุมนานนท์จากขุนศึก สรันสิริลักษณ์จากหยกเลือดมังกร
ลุ้นไปพร้อมกันนะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชได้แก่ คุณณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ จากละครเรื่องอกธรณีนี่นี้ใครครองค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมคณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็รางวัลนี้นะครับผมถือว่าเป็นรางวัลที่ไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับต้องบอกว่าเป็นรางวัลของละครเรื่องธรณีนี่นี่ใครครองครับผมขอบคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ นักแสดงและผู้กำกับ คุณพงษ์พัฒน์วชิระ